Facebook ของทนายอานนท์นำพาเนี่ยนะฮะทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนและแกนนำราษฎรเนี่ยได้เปิดเผยผลการตรวจล่าสุดเรื่องสุขภาพเนี่ยปรากฏว่าติดเชื้อโควิดนะฮะระบุว่าขณะนี้เนี่ยกำลังติดเชื้อโควิด -19 ภายในเรือนจำซึ่งได้นำตัวเข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลในราชทัณฑ์แล้วนะครับ
ฮะใน Facebook ของอานนท์นำพานะฮะบอกว่าเมื่อวานนี้ฮะอานนท์นำพาป่วยจนคุยกับทนายยาวๆไม่ไหวนะเป็นไข้จนต้องใช้ผืนเล็กๆพาดคอและเช็ดตัวตลอดเวลา ไข้ขึ้นและเวียนหัวจะอ้วกอยู่ตลอดเวลาถึง3วันแล้วแต่ก็ได้แต่อยู่ในห้องขังนะฮะแม้ขณะคุยกับทนายก็ไม่สามารถคุยได้บอกว่าหน้ามืดจะเป็นลม
นี่คืออาการล่าสุดนะฮะของคุณอานนท์นำพานะฮะซึ่งมีอะไรเนี่ยเราจะนำมารายงานให้ได้รับทราบกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
คือโอ้ตอนนี้เป็นข่าวรอยเตอร์แล้วเห็นรอยเตอร์ออกไปแล้ว
ว่าอย่างไรพี่ถึก
ก็ข่าวที่อานนท์ติดเชื้อเนี่ยนะ
ข่าวที่อานนท์ติดโควิด
ติดเชื้อนี่ใช่ไหม
ติดเชื้อได้ยังไง
คำถามก็คือว่าติดเชื้อได้ยังไงด้วย
คือมันอยู่ในเรือนจำ
คุณอย่ามาโทษใครเลยฮะ ราชทัณฑ์เนี่ย คุมเข้มเขาหมดนะฮะ คือ ผมถามว่าตกลงอ๋อได้พบทนายไหมฮะไม่มี พบครอบครัวไหมครอบครัวไม่ได้เข้าเยี่ยมนะฮะ ขนาดเอา
เขาไม่ให้เขาเยี่ยมอยู่แล้ว
เขาไม่ให้เขาเยี่ยมอยู่แล้วขนาดคุยทางวิดีโอเนี่ยลุงเนี่ยเมื่อวานยังเพิ่งได้ เยี่ยมทางวิดีโอเลยยังแทบไม่ให้เยี่ยมเลย
ติดเชื้อทางวิดีโอ
ทั้งที่เยี่ยมทางวิดีโอเนี่ยยังกลัวว่าจะติดเชื้อเลย นะเยี่ยมทางวิดีโอนี่ก็คือแบบ คือเดือนหนึ่งได้ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคือนี่มันจำกัดสิทธิ์มาก แล้ว ระหว่างที่ถูกพาตัวมาที่ศาลเนี่ย เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ไม่ให้คนในครอบครัวเขาเยี่ยมพูดคุยนะฮะ แล้วจำกัดคนที่เข้าไปรับฟังห้องในห้องพิจารณา ทั้งหมดเนี่ยปรึกษาทนายเนี่ย ก็ต้องเว้นระยะห่าง เจ้าหน้าที่ก็ จ้องอยู่ตลอดเนี่ยมีกระจกกั้นมาเต็มไปหมดคำถามคือแล้วติดเชื้อจากใคร
ป้องกันทุกด้านยกเว้นด้านตัวเอง
ฮะป้องกันทุกด้าน ยกเว้นด้านตัวเองนั่นแหละคือมันก็ติดเชื้อจากราชทัณฑ์นั่นแหละ
ครับแ
คือ
ติดเชื้อจากการดูแลของราชทัณฑ์แหละ
ครับ
ล้วก็ต้องสอบสวนโรคกันต่อไปว่าตกลงว่าคนในคุกติดเชื้อกันเยอะไหม แล้วทำไมถึงไปถึงอานนท์ได้หรือติดเชื้อจากเจ้าหน้าที่ที่คุมตัวอานนท์แล้วอานนท์ได้อยู่กับใครอะไรต่างๆเพราะว่า อานนท์ไม่ได้ปรากฏตัวในศาลมาหลายวันแล้วนะอย่างน้อยก็เกิน14วัน
ครับครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าติดเชื้อมาจากไหน
คือ มันจะเป็นคลัสเตอร์เดียวคุณจัสตินป่ะ
ไม่แน่ใจ
คือ
เพราะว่าข่าวในคุกเนี่ยมันน้อยมากเพราะว่าเขาปิดกั้นหมดทุกทาง
ครับ ครับแต่ว่าที่เราอ่านกันวันก่อนถ้าผมจำได้เนี่ยคือว่ามันมีผู้คุมคนหนึ่งที่ติดเชื้อด้วย แล้วก็จะมีนักโทษอยู่จำนวนหนึ่งที่ติดเชื้อรวมไปถึงคุณจัสตินในรอบแรกนั้น คนเขาก็เลยพยายามเชื่อมโยงว่าเป็นไปได้ไหมว่าเป็นเพราะผู้คุมติดเชื้อแล้วก็เข้ามาในเรือนจำมาพูดมาทำกิจกรรมนักโทษทำให้นักโทษติดด้วย
ราชทัณฑ์ต้องแถลงทั้งหมดนี้ต้องแถลงต้องสวมบทสาธารณสุขด้วยต้องสวมบทของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยต้องมาแถลงออกมาให้หมด
อันนี้เป็นคำถามนะฮะ ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็คือการที่อ้างว่า เพนกวินกับเอมมี่ กักตัวไม่ครบ14วันก็เลยบอกว่ามาไต่สวนประกันไม่ได้ ศาลเลยต้องเลื่อน
อ๋อ ครับอันนี้คือของวันนี้นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ความจริงศาลนัดไต่สวนประกันวันนี้
ครับ แต่ว่าสุดท้าย
ปรากฏว่า
วันนี้เบิกตัว
เลยมาได้แต่รุ้งคนเดียว
รุ้งคนเดียว
เนื่องจากกรมราชทัณฑ์แจ้งว่าทั้งสองคนหมายถึงว่าคุณเพนกวินและคุณแอมมี่นั้นยังอยู่ในช่วงของการ
กักตัวเนื่องจากว่าอยู่ใกล้กับจัสตินซึ่งมีเป็นผู้ป่วยยืนยัน
กักตัวอยู่ 14วัน
แล้วกักตัว14วันนี้ก็ตลกนะถึงวันที่ 7ถึงพรุ่งนี้
อ๋อโอเค ครับ
ครับ
14 เมษายนถึง7กักตัว14วันเนี่ยแล้วจะติดจะผู้คุมอีกไหม
อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจพอยที่พี่ถึกพี่ชูกำลังพูดหมายความว่าคุณเนี่ยป้องกันทุกด้านเลยเพื่อไม่ให้ทนายประชาชนพ่อแม่พี่น้องเข้ามาคุยเพราะว่าป้องกันโควิดกลัวจะติดมาถึงเขา
ใช่
แต่ปรากฏว่าเขาก็ดันติดโควิด
อ้างโควิ ดจำกัดสิทธิเสรีภาพในการที่เขาจะพบญาติพบทนายพบอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าไปไหนก็ตามแต่ ด้วยความกลัวโควิดก็มันจะมี ผู้คุม คุมอยู่สองข้างสองคนประกบแน่น
ครับ
สงสัยสัมผัสใครอ่ะ